สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ก็พ้อกันในบรรยากาศฝนตกพี่น้องหากะเอื้อนเนาะฝนก็ตกบ้าแห้งๆหนึ่งมื้อนี้เข้าป่าก็เปียกพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดโตเลยมื้อนี้ ตอนนี้พวกเขาก็พอแล้วพี่น้องเห็ดปวกหมู่หนึ่ง เนาะให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็นอยู่บ่น้อ ห่านพี่น้อง ดอกกำลังพอดีงามเลยแต่ฝนผมมาตกใส่ ประมาณนี้พี่น้องหมู่ดอกเห็ดที่พวกเขาเห็นมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศโอ้พี่น้องเอ้ยทะแม่นคักตอนเช้าอะนะ ท้องฟ้าแจ้งสว่างจบดีเนาะแล้วคราวเดียวมืดครึ้มมาตกห่ำตกนี่มาฝนก็ได้ หมู่เห็ดเนาะประมาณนี้ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องนี่ มีแต่ดอกจุ่มๆกำลังงามเลยนะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ โห ข้างในก็ลายเนาะ ไปพี่น้องเก็บเห็ดนำกัน โอ้ย นี่ก็คือพอความว่าละฝนตก ตกแห้งกระเดาะฝนก็ได้ น้ำไหลที่พุละ นี่ก็ดินเหนียวเนี่ยฝนตกใหม่ๆพี่น้อง หากระเอื้อนฝนก็ได้น้ำก็ยังสุ่มอยู่ คำที่ถ่ายตอนฝนตกก็ มันเสี่ยงหลายพี่น้อง เพราะว่า แต่ ช่วงเดือนก่อนแล้วก็ฝนตกเนาะก็คอมไปเก็บเห็ดปวกนี่แหละ เอาโทรศัพท์ไว้ในถุง คือว่าถุงมันกันน้ำได้พี่น้องแล้วมันจักสุ่มยามใดเข้าฮอดทางใน โทรศัพท์ก็ จอจอลายเท่าเดียวนี้เนาะ คิดว่าสิบ่พอแล้วมื้อนี้นะพอคอมคิดเพราะว่าเลาะหาทางใดก็บ่เห็นเลยเด้ บัดสิเมื่อผมย่างมาบ่นี้ผมมาพ้อซะ พอดีฝนก็ ตกเท่งลงมาบักแห้งๆเลย อืมหมู โอ้ยแตกซ้ำพี่น้อง มีดอกเดียวนี่ออกในหก อืมเกือบเต็งเพิ่นดอกบ่เห็น หอยกินเพิ่นไปนั่นส่วนใดส่วนหนึ่ง แถวมัน หอยงอยกับตา แต่ก็บังเอิญนะธงกับมื้อนี้ถือธงยางมาหักธงก็ยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง ถือธงยางมานำ ยันว่าพอเฮ็ดหลายว่ากันไว้ว่าที่ว่าฝนตกพอดีได้มาห่อธงเลย ห่อธงพายไปเลย อืมตกมาใส่น้ำก็ได้ โอ้สองเม็ดละบาดนี้ พอหยาดลงมาได้ที่มาถือปองใส่น้ำก็ได้ เบิดเนาะบอลนี่ ครับ มาอีกเอาก็ได้ นี่ ตอนนี้แสงตะเวนกำลังส่องมาพี่น้องเอ้ยก้อนเมฆมืดกำลังหายไป ถือว่าเบิดเรียบร้อยพี่น้อง ในหมู่ที่ผมเห็นนี่เนาะนี่ได้สำนีเนาะนี่ ดอกกำลังพอดีงามเลย โอ้ย เปียกพี่น้องเอ้ยปิดโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ก็เมาเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เป็นอันนี้แหละผลทำมัน เห็ดก็งามอยู่ตอนเก็บนะก็ได้ ผลทำมามันก็บานออกนำเนาะเพื่อมาหอดเทือน ตอนนี้ก็สวยเติบแล้ว นี่แหละสิ้นเรือจากห่อเขาเนาะเอาสิ้น สองเถื่อพี่น้อง
รวมเป็น
รวมเป็นภายนอกเจ็ดแปดร้อยนี่ละประมาณนี้แหละ
แปดร้อย
ติดใจสิ้นติด
แปดสิบ
ติดใจสิ้นพูดใหญ่ ก็เลยเอาเติมเนาะจังได้คลิปวิดีโอพอข้อมอนนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงตัวเพลงสนีพี่น้องพอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี